ครัวคุณต๋อยอร่อยแถวนี้ที่
ย่านวังหลังติดกับวัดระฆังค่ะ
ร้านอะไรครับ
ร้านเกี๊ยวหนองบัวค่ะ
อ่าเกี๊ยวหนองบัวนะอ่าบรรยากาศข้างหลังเราคือ
เป็นติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะด้านหลังก็จะเป็นสะพานพระรามแปดตรงข้ามจะเป็น
อ่า อ๋อครับผม
วัดพระแก้ว
ครับสวยงามมากครับแล้วก็มันบรรยากาศก็ดีครับแล้วก็ร้านเรามีกี่สาขาครับ
ทั้งหมดมีสามสาขาค่ะ
อ่านี่เราอยู่ที่สาขา
สาขาที่สามที่เพิ่งเปิดมาล่าสุดเลยค่ะ
อ่าครับผมแล้วเรามาดูกันว่าเมนูแนะนำร้านเราคือ
เมนูแรกจะเป็นข้าวผัดน้ำพริกไข่มันปูนะคะ
นี่หน้าตาผัดน้ำพริกไข่มันปูตามด้วย
อันนี้จะเป็นหมูต้มใบชะมวงค่ะ หมูตราด
ครับผมแล้วจานนั้นนะครับ
อันนั้นเป็นข้าวคลุกพริกเกลือกั้งค่ะ
อ่าแล้วนี่คือผัดอะไรเอ่ย
อันนี้ผัดบะหมี่ผัดแห้งกระเพาะปลาเนื้อปูค่ะ
ครับแล้วจานนี้นะครับ
อันนี้จะเป็นบะหมี่ไก่ซีอิ๊วเบตง เป็นบะหมี่เส้นเปาะทานคู่กับไก่ซีอิ๊วเบตงเลยค่ะ
อ่าครับผมและนี่คือ
ส่วนเมนูนี้จะเป็นบะหมี่ทะเลกั้งปูต้มยำน้ำข้นค่ะ
อ่าครับและนี่แหละครับ
แล้วก็เมนูสุดท้ายก็จะเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งบ่อยก็คือจะเป็น เมนูพันธมิตรหมูค่ะ แล้วเราจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำซุปทั้งหมดสามตัวเลยค่ะ
นี่ นี่ครับ
คุณลูกค้าสามารถเลือกได้
น้ำซุปสามอย่างแล้วก็ที่ใครไปใครมาก็ต้องสั่งคือเมนู
เมนูนี้ก็คือจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบค่ะ
นี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบนะครับอ่าฮะโอเคครับแล้วถ้ามาแถว
ใช่ค่ะ ย่านวังหลังนะคะ ติดกับวัดระฆังนะคะ ยังไงขอฝากร้านด้วยนะคะ เกี๊ยวหนองบัวค่ะ
นะฮะอ่า search มาได้เลยครับปักหมุดมาได้เลย เชิญครับ